สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคต แบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอน ทางเลือกอย่างชาญฉลาด รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็น Special นะครับประจำวันจันทร์ที่ 12 ธันวาคม 2565 อยู่กับเรา 2 คนครับ ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
หัวข้อที่จะคุยกันวันนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสโมสรนะครับทุกคนทราบดีว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจ่าฝูงตอนนี้คืออาร์เซนอลนะครับซึ่งเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คืออาการบาดเจ็บกองหน้าตัวจริงอย่างกาเบรียลเชซุสนะครับที่เจ็บมาจากทีมชาติบราซิลในศึกฟุตบอลโลกเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ต้องพักยาว
ครับผม
3 เดือนนะครับผ่าตัดไปแล้วน่าจะพลาดลงสนาม 11 นัดทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์ของสื่อกันหน่อยดีกว่านะครับฟุตบอลลอนดอนว่าเฮ้ยถ้าเกิดอาร์เซนอลอยากลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ไม่สะดุดเนี่ยควรซื้อใครมาแทนที่เชซุสในช่วงที่ยังเจ็บอยู่นะครับก็
ครับผม
รอฟังกันได้เลยแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนละกันเริ่มจากนี่เลยครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
ครับผมนี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับก็
นี่ ครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนขอคำว่ากาเบรียลเชซุส
เอา ใช่ กาเบรียลเชซุส
นี่วันนี้ไม่ค่อยตรงโน้ตเลย
กาเบรียลเชซุส
มันต้องอย่างนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับบริการทุกระดับประทับใจไปโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้ทำธุรกรรมทางการเงินได้แบบครบจบเลยครับ
ขอบคุณ Unitech ด้วยนะครับนี่ครับพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาดนั่นเองนะครับเครื่องสำรองไฟ Unitech นะครับรุ่น HyperMax Gaming UPS ตัวเทพสำหรับคอเกมเพื่อความมันแบบไม่มีสะดุดระบบสำรองไฟคุณภาพเทคโนโลยีคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave เพื่อปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบป้องกันไฟตกไฟดับไฟเกินไฟกระชากได้เต็มประสิทธิภาพเครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่ร้านบานาน่าทั่วประเทศหรือทางออนไลน์เช่น JIB ออนไลน์นะครับ Lazada Shopee Shop at 24 พวกนี้ซื้อได้หมดเลยแล้วก็ Unitech The Power Backup to the Future นะครับ
ครับผมขอขอบคุณรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ด้วยนะครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลังเครื่อง Smart Hybrid รถยนต์ 3 แถว 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมาพร้อมเทคโนโลยี
จ้า
Smart Hybrid ใหม่ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลังเครื่อง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่งาน Motor Expo 2022 Impact Challenger 1 เมืองทองธานีและโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ www.suzuki.co.th นั่นเองนะครับ
จ้า
สิ่งแรกที่เราต้องคุยกันก่อนนะครับก็คือเวลามีตัวเจ็บแบบนี้ก่อนเราจะไป
อืม
พูดถึงตลาดมกราคมต้องดูของที่อาร์เซนอลมี
อ่ะ
นะครับมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าเอ็ดดี้ เอ็นคีเทียที่ปัจจุบันเป็นกองหน้าตัวสำรองของกาเบรียลเชซุสเนี่ยคนแรกว่าไหวไหมกับการเล่นแทนเชซุส3
โอ้โห
เดือน
คือแน่นอนว่า พอมีตัวหลักเจ็บอย่างเงี้ยอย่างที่โบ๊ทบอกคนต้องมองไปที่สำรองก่อน
อืม
คือถ้าถามว่าการที่เขาเลือกต่อสัญญากับอาร์เซนอลเพราะอะไร ที่ผ่านมาก็เพราะว่าเขาก็คงได้รับการแจ้งมาแล้วว่าเขาจะต้องได้รับโอกาสลงเป็นตัว backup บ้างนะหรืออาจจะต้องแบบอย่างเช่นเนี่ยฟุตบอลรายการนี้ปีนี้อาร์เซนอลลงเล่นในยูโรปาลีกด้วยเขาก็เหมาสัมปทาน6เกมเลยนะ
ครับ อืม
แล้วก็ยิงไป2ประตู อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเชซุสไม่อยู่ 2-3 เดือนอย่างที่บอกเขาต้องลงเล่นอย่างต่ำเป็น10นัดอะสมมุติถ้าไม่ซื้ออะ
อืม อือฮึ
ประตูที่จะผลิตจากเขาหรือ assist ที่จะมาจากเขาเนี่ยมันจะมาได้อย่างที่ใจแฟนอาร์เซนอลต้องการหรือเปล่ากับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอันนี้ ผมก็ยังมองว่าเป็นเครื่องหมายคำถามที่ไม่ชัวร์เลยนะ
คือ
ยังไว้ใจไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
ผมเห็นด้วยผมรู้สึกว่ายังไว้ใจได้ไม่มากขนาดนั้นอย่างแรกคือเรื่องของ สไตล์การเล่นก่อนเลยสองคนนี้เล่นไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เชซุสเนี่ยเป็นกองหน้าก็จริงแต่ว่ามักจะลงมาล้วงเอาบอลต่ำฉีกออกข้างเชื่อมบอล
ครับ โหไปทั่วเลย
ทำทุกอย่างเป็น complete forward เลยนะ
ใช่
แต่เอ็ดดี้ เอ็นคีเทียออกแนวเป็นเบอร์ 9 ตัวจบ
ใช่
ซึ่งเราไม่รู้ว่าถ้าต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นของ striker เนี่ยผลงานอาร์เซนอลจะ drop ลงไหมอีกอย่างหนึ่งที่น่ากังวลก็คือโอเคแหละเอ็นคีเทียเป็นกองหน้าเบอร์ 9 ตัวจบปีที่แล้วมีช่วงหนึ่งที่เล่นดีจนได้สัญญาฉบับใหม่แต่ถ้าเกิดดูจากโดยรวมแล้วเนี่ย ความไว้เนื้อเชื่อใจในเรื่องของการจบสกอร์จากจังหวะสำคัญสำคัญก็ยังไม่ได้ถึงขั้นเด็ดขาดขนาดนั้นนะ
อืม
ผมเลยมองว่าถ้าเกิดไม่ซื้อใครเลยแล้วใช้เป็นเอ็นคีเทียต่อ ในช่วงที่เชซุสไม่อยู่เนี่ยผมว่าส่งผลกระทบเหมือนกันต่อการลุ้นแชมป์
ใช่แล้วคุณลุ้นกับแมนซิตี้อ่ะ
ใช่
แมนซิตี้ถ้าช่วงเขาเข้าฝักอ่ะก็จะชนะรัวๆเลยแล้วถ้าสมมุติว่าการขาดเชซุสแล้วใช้เอ็นคีเทียโอเคบางนัดอาจจะได้รอดแต่บางนัดอาจจะไม่รอดก็ได้
อืม
แล้วถ้ามองถึงตัวเลือกอื่นนอกจากเอ็นคีเทียแล้วก็จะมีพวกคนที่เล่นได้มีมาร์ติเนลลี่เนาะ
อืม
แล้วก็มีเห็นแฟนอาร์เซนอลพิมพ์มาว่าใช้เป็นเอมิลสมิธโลแต่ผมมองว่าไม่ว่าทางไหนก็ตามมันก็มีความเสี่ยงในตัวเองอ่ะ
อืม คืออาร์เซนอลมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะนำเป็นจ่าฝูงแล้วแต้มไม่ได้นำแค่แต้ม2แต้มไงนำพอสมควรผมว่าถ้าอยาก make sure ยังไงก็ต้องซื้อทีนี้ครับอ่ะมาดูกันหน่อยว่า4รายชื่อที่ฟุตบอลลอนดอนเขาคัดมาเนี่ยมีใครบ้าง
ฟุตบอลลอนดอนนะก็เป็นสื่อในกรุงลอนดอนเองนั่นแหละเขาคัดมาชื่อแรก มาคัสทูลามนะฮะคนนี้เป็นตัวรุกวัย
อืม
25 ปี
ครับ
กำลังจะหมดสัญญากับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับหลังจบซีซั่นนี้นั่นแปลว่าหากอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอยับยับเข้าไปในเดือนมกราคมนี้เลยเนี่ยทีมจากเยอรมันอาจจะถูกบังคับให้ต้องขายเอาเงินสักก้อนนึงก็ยังดีกว่าเสียฟรีหรือเปล่า
อืม
นะครับ ปืนใหญ่เนี่ยต้องแย่งกับบาเยิร์นด้วยคือถ้าสื่อในฝั่งเยอรมันเนี่ยถ้าใครได้ตามข่าวก็จะรู้ว่ามีข่าวหนาหูเหมือนกันว่าเป็นบาเยิร์นที่เป็นทีมเต็งมีข่าวลือไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยไปตกลงล่วงหน้าสัญญากับเสือใต้ไปแล้ว5ปีเรียกได้ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะเป็นไปตามธรรมเนียมเลยนะ <laughs> คือ บาเยิร์นเนี่ยใครเก่งในลีกเอาใครเก่งในลีกเอาแต่ยังไงก็ตามตราบใดที่ยังไม่มีเป็นรูปธรรมคำว่ารูปธรรมก็คือยังไม่มีการเซ็นจริงๆประกาศว่าคว้าล่วงหน้าจริงๆอาร์เซนอลยังมีความหวังครับมกราคมนี้ก็ลองยื่นวัดใจเข้าไปเลยนะอาจจะมีลุ้นเหมือนกันฟอร์มปีนี้กับกระบักเนี่ยก็
สอยหมด
ยิงไป10ประตูทำ3แอสซิสต์จาก15เกมในลีกถือว่าดีเลยนะครับมีส่วนร่วม13ลูกจาก15เกมนะครับแล้วก็บทบาทที่เล่นในปีนี้หลักๆเนี่ยเล่นเป็นตัวเป้าเท่าที่ไปเช็ค ในการเล่นของเขามาแต่ถ้าเป็นปีก่อนๆนี้อาจจะมีไปเล่นเป็นตัวริมเส้น inside forward บ้าง
แต่ก็เป็นคนที่สามารถฉีกออกไปประสานงานกับเพื่อนด้านข้างได้
ฉีกได้ กองหน้าสมัยใหม่เลยแหละคนนี้
ถือว่าน่าสนใจสรุปแล้วเขาเรียกมาคัสหรือมาคุสอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์
อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
นะครับนี่คือชื่อแรกที่เขาเสนอมาชื่อต่อไปครับโนอาโอกาฟอร์นะครับดาวยิงวัย
ครับ
22 ปีชาวสวิตเซอร์แลนด์ของซัลซ์บวกนะครับ เป็นคนที่เนื้อหอมมากๆในเวลานี้ครับเพราะว่าคนสนใจเพียบไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีสนใจหมดก่อนบอลโลกเนี่ยมีข่าวว่าซัลซ์บวกตั้งราคาไว้ 30 ล้านปอนด์ ฟอร์มส่วนตัวเนี่ยกับประตูทั้งหมดนะครับฤดูกาลนี้ยิงไป 13 ลูกด้วยกันแล้วก็จนถึงตอนนี้เล่นให้กับสโมสรซัลซ์บวกไปแล้ว 100 เกมมีส่วนร่วม 54 ประตูโอ้โหเรียกว่าครบเครื่องอยู่นะ
ครับ
แต่ถ้าซื้อมาจริงๆอาจจะเกิดคำถามเรื่องของประสบการณ์เพราะจะกลายเป็นว่าตัวรุก senior ที่สุดก็คือเชซุส 25 ปีดันเจ็บที่เหลือเนี่ยคนอื่นๆโอเดกาดซาก้ามาติเนลลี่ก็เป็นดาวรุ่งทั้งนั้น
โอกาฟอร์22 เองอะ
โอกาฟอร์ก็เพิ่ง 22 เหมือนกันเอ็นคีเทียก็ 23 เหมือนกันฟุตบอลลอนดอนก็เลยกังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นแก๊ง Fantastic Kid ไปไหม แก๊งไม่แก๊งเขาเรียกว่าตอนนั้นเขาเรียกว่า Four Kid
คือเราไม่ได้บอกว่าเด็กไม่เก่งเด็กอะเก่งแต่ว่าพอวัดกันระยะยาวอ่ะบางทีมันนิดเดียวเหมือนกันนะอาจจะแพ้เรื่องประสบการณ์ของแก๊งแมนซิตี้ที่เขาแบบตัวประสบการณ์ตัวเก่าเพียบ
ครับ จุดนี้มันมองได้สองมุมมองเรื่องประสบการณ์ก็มองได้แต่อีกมุมหนึ่งคืออาร์เซนอลชุดนี้มันเป็นชุดที่เล่นด้วยสปิริต เล่นด้วยใจ
ใช้สปิริตสู้
ทุกคนมันมีส่วนกับการเลี้ยงการส่งการ key pass ทุกอย่างเหมือนกันหมดทำทุกอย่างเหมือนกันหมด4ตัวรุกจะเล่นคล้ายๆกันผมก็เลยมองว่าไม่อยากมองข้ามนะแล้วเจอมาแล้วใน
การ pressing
UCL ยิงเชลซีได้ด้วย
ของดีเลย ตัวนี้ของดีเลย
ถือว่าปวดแนวรับเชลซีหนักพอสมควรเลยครับสำหรับโอกาฟอร์
ครับผม นะ ก็มาดูตัวเลือกถัดมากันบ้างนะครับตัวเลือกนี้เป็นตัวเลือกที่ชื่อดังเหมือนกันและในบอลโลกก็ทำผลงานดีอยู่ด้วยตอนนี้นะครับก็คือโคดี้ กักโปนั่นเองนะครับดาวเตะจาก PSV ฟอร์มแจ่มสุดๆถ้าระดับสโมสรนะครับก็ปีนี้17 แอสซิสต์กับ13ประตูโอ้โหส่วนร่วมกับประตูคือ30ลูกก็ไปแล้ว
โอ้โห โหดจัด
รวมถึงในบอลโลกก็โชว์ฟอร์มดีฟอร์มปังเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ณตอนนี้ เป็นนักเตะที่ครบเครื่องฮะเราจะเห็นการเล่นของเขาว่ายิงประตูได้ดีส่งบอลก็ได้เล่นได้หลายตำแหน่งเล่นปีกได้ตัวรุก
ครับ
หลังกองหน้าก็เล่นได้ playmaker ก็พอเล่นได้ หน้าเป้าก็พอเล่นได้เหมือนกันนะครับเขาสามารถเชื่อมเกมได้ดี ซึ่งน่าจะแทนเชซุสได้ไม่ยาก หากดูสไตล์ของเชซุสที่ชอบลงมาล้วงบอลทำเกม หรือว่าฉีกออกข้างอยู่แล้ว แต่ค่าตัวเนี่ยก็คงไม่ธรรมดา ตามรายงานจากสื่อก็บอกว่า เบื้องต้น PSV ตั้งไว้ 50 ล้านยูโร แต่ว่าบอลโลกพอฟอร์มโหดแบบเนี้ยไม่รู้ราคาขึ้นอีกนิดนึงหรือเปล่า
ไอ้50มันคือก่อนวันโลก
อาจจะไปปลายขึ้นเป็น 55 5 60 ก็ได้ ใครจะไปรู้
ผมกลัวไปเลข7เลย
นะ ทีนี้ต้องมาดูเรื่องราคาอีกทีหนึ่ง แต่ส่วนข่าวกับอาร์เซนอลเนี่ยมีเชื่อมโยงแบบบางๆนะครับ จาก แซมฮิลของฟุตบอลลอนดอนที่บอกว่าพอเชซุสเจ็บแบบนี้เนี่ยทำให้อาร์เซนอลอาจจะไปล่าตัวกักโป แต่ว่าต้องมาแย่งกับแมนยูด้วยนะ แต่ว่าถ้าเราดูสื่อพวกเนเธอร์แลนด์อะไรแบบนี้เขาค่อนข้างมั่นใจนะว่าหลังบอลโลกกักโปมีโอกาสย้ายสูง PSV ไม่น่าขวางได้
ตอนนี้แมนยูเป็นเต็งหนึ่งแต่ถ้าถามว่า สไตล์การเล่นเล่นให้กับอาร์เซนอลได้ไหมดูมา3รายชื่อเนี่ยผมว่าคนนี้ดู work สุดเลย
อืม
เพราะว่า เหมือนที่บอกไปกองหน้าแบบเชซุสเนี่ยมันไม่ใช่แบบปักหลักอยู่ข้างหน้าอย่างเดียว
อ่ะ
มันลงมาเชื่อมบอลพลิกบอลทำชิ่งกับเพื่อนซึ่งกักโปทำได้อยู่แล้ว
ใช่เป็นเคยเล่นเบอร์10มาแล้วด้วยอ่ะ
ใช่ไม่อย่างนั้นมันไม่13ประตู17แอสซิสต์
ถูกต้อง
ถูกไหมผมว่าคนนี้น่าสนใจมากแต่ก็แน่นอนครับความสามารถชื่อเสียงราคาก็เพิ่มแบบทวีคูณด้วย
คนแรกตูรามสัญญาเหลือ6 เดือนเนี่ย ค่าตัวไม่น่าแพง
ไม่แพง
โอกาฟอร์ก็กำลังโด่งดังขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ได้ชื่อชั้นดีมากนะก็30 ล้าน คือกักโปก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งเลยเนี่ยเราไล่เกรดขึ้นไปเลยนะ
ใช่ ใช่และคนต่อไปคนนี้แพงหนักมากๆก็คือชูอัลเฟลิกซ์
โอ้ นี่เราไล่เกรดเลยนะ
ชูอัลเฟลิกซ์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าแอตมาดริดอยากขายนะครับเฟลิกซ์กองหน้าของแอตมาดริดมีข่าวตลอดทั้งสัปดาห์ครับว่าพร้อมย้ายทีมเนื่องจากมีปัญหากับกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่ปีนี้ไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ผู้บริหารแอตมาดริดบอกเองว่าพร้อมขายแล้วก็อาจจะเป็นเดือนมกราคมนี้ด้วยสไตล์การเล่นต้องบอกว่าเฟลิกซ์เนี่ยถนัดเล่นหน้าคู่นะครับหรือถ้าเกิดเป็นระบบหน้าเดี่ยวเขาชอบเป็นกองหน้าตัวต่ำ second striker จุดเด่นคือมีความคล่องตัวความสามารถเฉพาะตัวดีปีนี้ไม่ได้เป็นตัวหลักนะในลีกนะแต่ว่ายิงไป3ประตู3แอสซิสต์แล้วก็ผลงานในบอลโลกใช้ได้อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับกักโปแต่ก็ถือว่าดีทีเดียว
ครับ
อุปสรรคคือค่าตัวครับแม้แอตมาดริดจะพร้อมขายแต่โหเขาซื้อมาจากเบนฟิก้าเนี่ยฉีกสัญญามา120ล้านยูโรดังนั้นต่อให้แบบยอมขาดทุนยับยังไงเนี่ยมันก็คงไม่ใช่แบบคุณจะไปซื้อเขา40-50 ง่ายๆ
อืม
อย่างต่ำๆอาจจะมีแบบ60 70 80ด้วยซ้ำไปแล้วก็ถ้าถามว่ามีข่าวกับอาร์เซนอลไหมก็นักข่าวเมื่อคนสักครู่นี่แหละแซมฮิลนี่แหละก็บอกเช่นกันว่า ไม่แน่เหมือนกันเกี่ยวกับอาร์เซนอลคือด้วยการที่เสียเชซุสไปเนี่ย ทุกคนที่พร้อมย้ายทีมในเดือนมกราคมอาร์เซนอลอาจจะต้องจับตามองทุกคนเลย
ครับโดยส่วนตัว กักโบก็ว่าดูดีแล้ว แต่สำหรับผมคนสุดท้ายคนนี้คือไม่ใช่ว่าเพราะมองว่าค่าตัวแพงอย่างเดียวนะ แต่ตำแหน่งอะผมว่าเขาเป็นประมาณว่า CS เป็นหน้าต่ำเล่นเล่นหน้าเชิงตัวฉีกตัวลงมาปั้นบอลได้อย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้ถ้าซื้อมาจริงๆผมว่าแย่งตำแหน่งกับเชซุสมันเลย
จริง
แต่แพงที่สุดด้วยกันเหมือนกัน
ก็สองคนหลังเนี่ยค่าตัวแพงแต่มาแล้วมันคือเกรดตัวจริงเลยนะ
แล้วก็หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยอยู่กับแอตมาดริดก็ไม่ได้ปังขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครได้ฟังที่เขาเคยพูดเอาไว้เร็วๆนี้เลยเนี่ยเขาก็บอกว่าอยู่แอตมาดริดมันสไตล์มันไม่ได้แบบเข้ากับเขาเท่ากับอยู่ทีมชาติโปรตุเกสอ่ะ
ก็ดูโค้ชสิคือซิมิโอเน่เป็นกุนซือเน้นรัดกุมเป็นบอลเกมรับไงแต่จุดเด่นของเขาตั้งแต่ก่อนย้ายมาแอตมาดริดฉายาเขานิวกาก้านะขนาดเป็นโปรตุเกสแต่คนยังเอาไปบอกเป็นนิวกาก้าเพราะว่าตำแหน่งเดียวกันมีความคล่องตัวเหมือนกัน
ใช่ รูปร่างหน้าตาด้วยแบบทรงผมนี่ผมยาวเหมือนกัน
เออ ใช่
แต่ถ้ามาเล่นกับอาร์เซนอลก็เป็นบอลบุกนะผมว่าเขาก็น่าจะชอบนะ
อาจจะดึงศักยภาพออกมาได้ จริงๆนอกเหนือจาก4คนที่ว่ามาเนี่ยผมว่า
มีชื่ออื่นอีกไหม
อีกคนหนึ่งที่ผมว่าแฟนอาร์เซนอล request กันเยอะมากก็คือกอนคาโล รามอส
โอ้นี่เพิ่งไปอำเภอมาเลย
เพิ่งไปแจ้งเกิด
จริงๆเขาอาจจะเกิดนานแล้วแต่อำเภอนั้นเล็กทีนี้ไปแจ้งอำเภอใหญ่แล้ว
ตอนนี้เราแซวกันอยู่ว่าไม่รู้จะเอานามสกุลไหนล่าสุดมีข่าวว่าอาจจะนามสกุลนิวคาสเซิลไม่รู้ว่าอยากเป็นนามสกุลอาร์เซนอลบ้างไหม
อ่ะเอางี้ผมว่าเราลองเลือกกันเองไหม
ถ้าเลือกคนเดียว
เอาแบบว่า เลือกคนเดียวหรือจะสองคนเพราะเหตุผลต่างกันก็แล้วแต่อ่ะลองดู
ผมคนเดียวเลยแล้วกันผมเลือกเป็นโคดี้กักโปเพราะรู้สึกว่า
ค่าตัวเหมาะสมเลยนะ
ค่าตัวเหมาะสมเป็นตัวจริงได้แล้วก็ สมมติ เชซุสกลับมาแต่ถ้าเกิดคนอื่นๆอย่างเช่นซาก้ามาติเนลลี่โอเดกาเจ็บกักโปมันแทนได้หมด ผมว่ามัน all in one น่ะยอมทุ่มสัก
จริง
50-60 เนี่ย ใช้งานได้ยาวๆแต่เหมือนที่บอกไปตอนนี้แมนยูเต็งกว่าถ้าเกิดอาร์เซนอลอยากได้ต้องรีบเจรจาแล้ว
เห็นด้วยในเรื่องของความสารพัดประโยชน์เนาะแต่ถ้าซื้อเฟลิกซ์เนี่ยมันก็จะค่อนข้าง แต่จริงๆเฟลิกซ์ในทีมชาติก็มีฉีกออกเล่นข้างได้นะ
เล่นได้สบาย
เอางี้ผมขอฉีกจากโบ๊ทจริงๆผมชอบกักโปเหมือนโบ๊ทเลยแต่ขอแสดงทัศนะที่ไปทางเฟลิกซ์แล้วกันผมว่าน่าจะเข้ากับอาร์เซนอลได้ไม่ยากเดี๋ยวยิ่งบวกลองนึกภาพตามผู้เล่นที่มีทักษะดีอย่างเฟลิกซ์เนี่ยถ้าได้เล่นร่วมกับพวกมาร์ติเนลลี่เล่นพวกกับโอเดการ์ดกับซาก้าผมว่าก็นรกแตกเหมือนกันแล้วก็น่าจะมาช่วยแบบโอ้โห
ครับ ครับ
ยังไงอะแย่งตำแหน่งกับทางเชซุสได้พอตอนเชซุสกลับมาก็จะแบบเฮ้ยคุณไม่ได้เป็นตัวจริงตลอดแล้วนะคุณต้องแย่งกับเขาด้วย
คือผมว่าการจะซื้อกองหน้าคนนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ซื้อเพื่อแทนเชซุสอย่างเดียวนะแต่ซื้อเพื่อเพิ่มการแข่งขันเพิ่ม squad depth ในระยะยาวด้วยอันนี้เป็นจุดที่สำคัญจริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าพอตลาดมกราคมเปิดอาร์เซนอลจะซื้อใคร
ใช่ ครับ จ้ะ
นะครับก่อนจากไปนะครับเราขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราอีกครั้งหนึ่งครับนั่นก็คือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับก็คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับขอบคุณธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับบริการทุกระดับประทับใจไปโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้นะครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณ Unitech นะครับด้วยก็เป็นพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาดนั่นเองนะครับอันนี้เครื่องสำรองไฟ Unitech รุ่น HyperMax Gaming UPS ตัวเทพ สำหรับคอเกมเพื่อความมันไม่มีสะดุด ระบบสำรองไฟคุณภาพสูงเทคโนโลยีคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave เพื่อปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้เต็มประสิทธิภาพ เครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่ร้านบานาน่าทั่วประเทศ หรือทางออนไลน์เช่น JIB ออนไลน์ Lazada Shopee Shop at 24 นะครับ Unitech The Power Backup to the Future ครับ
ครับผมขอบคุณรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ด้วยนะครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid รถยนต์ 3 แถว 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมาพร้อมเทคโนโลยี Smart Hybrid ใหม่ ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่งาน Motor Expo 2022 Impact Challenger Hall 1 นะครับ เมืองทองธานี แล้วก็โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.suzuki.co.th นั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดของรายการที่เรานำมาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์
ครับ
เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม ช่วงนี้ปีเตอร์โบและโค้ชแน็กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid